ไปมีชีวิตใหม่ริมทะเลสาบ บ้านกบอนุสรา อดีตนางเอกชื่อดัง เปิดบ้านกบอนุสราจันทรรังษี นางเอกยุคเก่า สะท้อนความหรูหราสมบูรณ์แบบ สำหรับบางคนที่ใช้ชีวิตตลอดสัปดาห์วุ่นอยู่กับการทำงาน ช่องว่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่งานสิ้นสุดลง จึงหมายถึงการพักผ่อน สังสรรค์ เติมพลังกาย พลังใจ และใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้เต็มที่นั่นเอง คุณกบอนุสราจันทรรังษี ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน อดีตนางเอกดังที่ผันตัวมาเป็นสาวนักประกอบอาชีพส่วนตัวอย่างเต็มตัว ซึ่งทุกความสำเร็จได้ล้วนแลกมากับความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น คุณกบจึงตั้งใจใช้เวลาว่างที่เธอมี พาร่างกายและจิตใจมาเติมพลังในที่โปรด บ้านสไตล์โมเดิร์น ติดริมทะเลสาบ บ้านที่เธอตั้งใจให้เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว จริงๆตอนแรกตั้งใจซื้อให้คุณแม่ แต่ท่านไม่ค่อยมา เพราะปกติอยู่แถวพระรามเก้า เราก็เลยต้องไปไปมามา ระหว่างที่นี่กับคอนโด สัปดาห์หนึ่งก็จะมาที่นี่แค่วันหรือสองวันเท่านั้น เหตุผลแรกที่ทำให้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ก็เพราะเราเป็นคนชอบทะเลสาบอยู่แล้ว พอเห็นปุ๊บคิดไม่นานเลย ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น อีกอย่างปัจจุบันเราหาทำเลที่มีทั้งสวนและทะเลสาบแบบนี้ยากมาก หากไม่นับเสน่ห์จากธรรมชาติที่แวดล้อมโดยรอบแล้ว พื้นที่ในบ้านที่ดึงดูดสายตาได้ไม่แพ้กันก็เห็นจะเป็นห้องครัว ที่อยู่บริเวณด้านในสุดถัดจากห้องรับแขก พอแวบแรกที่เห็นห้องครัว ริมทะเลสาบ เราก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่น ราวกับครัวและทะเลสาบสุดหูสุดตาด้านนอกเป็นพื้นที่เดียวกัน แต่พอใช้สายตากวาดและจ้องมองดูดีๆ เราจึงเห็นความหรูหราและสง่างามในแบบหรูหราที่ส่งให้บรรยากาศดูสบายตา ชวนให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น โดยไม่มีอะไรมากหรือน้อยเกินไป ราวกับว่าห้องครัวและทิวทัศน์ถูกถักทอเป็นงานศิลปะผืนเดียวกัน เมื่อสอบถามไปยังคุณกบ เธอเล่าว่าห้องครัวของบ้านพักหลังนี้ ได้รับการออกแบบโดยดีไซเนอร์จาก Star Mark Interior โดยความชื่นชอบในดีไซน์ที่สวยถูกใจ ประกอบกับความคุ้นเคยในแบรนด์ Star Mark เธอจึงวางใจให้สถาปนิกเป็นผู้ดูแลงาน พร้อมเลือกชุดครัวที่มีดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งานภายใต้คอนเซปต์หรูหรา ซึ่งเป็นรูปแบบและสไตล์ที่เธอชื่นชอบ อีกความน่าสนใจที่มองข้ามไม่ได้ คือการเลือกใส่ตัวเลือกความเรียบง่ายให้กับพื้นที่ตัวบ้าน